สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Fordranger Channel นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะกับการรีวิว ID 1 นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะแค่จะมาตี PVP เล่นๆนะครับผมนะ ตี PVP รอ collabo ไปช่วงนี้นะครับ คือช่วงนี้ผมอยู่เพชร2นะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น PVP กันนะครับ ไม่มีอะไรเลย <laughs> มีอยู่แค่นี้จริงๆนะ แค่จะมาเล่น PVP ให้ทุกคนเห็นเฉยๆนะครับ ID หลักก็ถ้าใครดูคลิปเก่าก็จะรู้เลยนะว่า ID นี้มีอะไรบ้าง มันเปลี่ยนไปเยอะนะ ผมบอกแค่นี้แหละ มันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะ ขอไปกับคุณภาพคลิปนะครับ พอดีมีเสียงมอไซค์เข้าตลอดเลยนะครับ คือ ID ผมก็เติบโตไปไกลมากเลยนะ หลังจากที่ ห่างหายไปนานนะ กับคลิปเก่านะครับผม เดี๋ยวตอนรอบ collabo เดี๋ยวผมจะทำคลิปสุ่มกาชานะครับ ให้ทุกคนเห็นเนาะ ตอนนี้ก็อุ่นเครื่องไปก่อนนะครับ ก็อาจจะสุ่มในช่วงเพื่อโอกาสนะ เพราะว่าถ้าสุ่มตอนไม่เพื่อโอกาสมันจะเกลือนะครับ ผมเคยสุ่มหลายรอบแล้ว ตอนรอบริโมรุเนี่ยแหละนะ ผมสุ่มไม่ได้นะ ไม่ริมนะครับ ก็สุ่มแบบไม่เพื่อโอกาสไง ตอนนั้นก็คือเกลือมาก แต่ยังดีนะที่ได้ตัวพระเอกมานะครับ ตัวริโมรุนั่นแหละนะ ID นี้ก็ตอนนี้มี plan จะปั้นตัวเจสสิก้า Necromancer Max นะ เจสสิก้าแสงนั่นแหละนะครับ แต่ว่ากบมันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเองนะ ประมาณ 9 ตัว 10 ตัวนะ กบม่วงนะครับ หายากนะ หายากจริงๆนะครับ มันอาจจะแหลกสักนิดนึงเนาะ คือผมใช้หัวเว่ย Y7 Pro 2018 นะ มันก็จะแหลกนิดนึงนะครับ แต่ผมก็ปิดเอฟเฟกต์ปิด BGM เนาะเรียบร้อยนะครับ คือ ID นี้มันก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะ แต่ ID นี้ก็มีตัวละครที่ค่อนข้างจะโอเคพอสมควรนะครับ รอบแรกชนะครับผม โอ้ ทีมนี้มีตัวโหด มีตัวบินนะครับ คือทำไมผมถึงไม่ทำคลิป จริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะทำคลิปนะ แต่ก็ด้วยความตื่นเต้นด้วยแหละ แล้วก็ด้วยเรื่องของเวลาที่มันจำกัดนะครับ ติดเรียนด้วยแหละ <laughs> ก็เลยไม่อัดคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่ผมจะได้ลองทดสอบนะว่าคลิปผมเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ยเมอรี่บิน เมอรี่บิน เมอรี่บิน เอาจริงๆ ID นี้ก็มีนะ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่เปิดคลังนะ จริงๆ Ranger ตัวใหม่ๆที่ผมสุ่มได้ก็มีเยอะแยะเลย แต่ผมยังไม่เปิดคลังให้ดูนะ ช่วงนี้ผมขอเล่น PVP ไปก่อน นะ ผมก็ส่วนใหญ่ ID นี้ก็จะจบแค่ลีกเพชร1เอาจริงๆมันจบมาสได้แหละ แต่ว่าผมมีหลาย ID ผมก็เลยอยากจะให้แต่ละ ID มันเฉลี่ยได้เพชร1เนาะ ก็เลยไม่ค่อยเล่นขึ้น Master เท่าไหร่ ถ้าโชคดีพอก็อาจจะได้ขึ้น Master เลยนะ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่แค่ลีกนี่แหละ ก็คือลีกเพชร1นะครับ เพชร1นี่ช่วงนี้ลีกมันค่อนข้างจะกว้างนะ คนส่วนใหญ่จะไปอยู่ลีกนี้กันเยอะมาก นะครับ น้อยคนนะที่จะไม่อยู่นะ หรือถ้าว่าทีมมันไม่ค่อยแข็งแกร่งก็จะไปอยู่แค่ลีกเพชร2เพชร3นะ แต่ทีมผมมันโหดมากนะ ก็เลยอยู่ลีกเพชร1ได้สบายๆเลยครับ ชนะไปอีกหนึ่งทีม โอ้ทีมนี้โหด ผมไม่ค่อยชอบตีทีมธาตุไฟนะไอดีเนี้ย เพราะว่าทีมนี้มัน ตัวละครมัน ธาตุน้ำมันยังไม่มีไง ก็เลยไม่ค่อยตีทีมที่มันเป็นธาตุไฟโหดๆสักเท่าไหร่ ตัวบินก็ไม่ชอบนะ บางทีเราเจอตัวบินเราแพ้นะ ก็มีเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ผมแนะนำว่าใคร คิดจะลั่นมือลั่นนะ เก็บดีกว่านะ ช่วงนี้ โคลาโบใกล้จะมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ถ้าใครเล่นในตอนนี้นะ ก็จะมีกาชาธาตุมืดเนาะยอดนิยม นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยแนะนำให้สุ่มละ เพราะว่าโคลาโบมันใกล้จะเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ นะ รูบี้มีเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มา ได้คลิป นะครับ ส่วนตัวผมมี600 รูบี้แบบเป๊ะๆทุก ID นะ ผมมี 5 ID นะครับ ใครที่สงสัยนะครับว่าผมมีกี่ ID ผมเล่น 5 ID นะ แต่วันนี้ผมจะรีวิวที่ ID หลักก่อน ID 1นั่นแหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันต่อมาผมจะรีวิว ID 2 เนาะ ส่วนแผนที่ผมจะสร้างช่องใหม่ จริงๆผมอยากจะสร้างช่องใหม่ แต่ขอดูก่อน ผมอาจจะลงช่องเดิมไปก่อน ช่อง Fordranger Channel นี่แหละ ช่วงนี้คนรู้จักเยอะนะครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทีมนี้โหดนะ บอสจระเข้นี่คือ เดินกันมาเป็นขบวนเลย เจ้าบอสจระเข้ โอ้ยแหลกแหลกมากแหลกสุดๆผมมีไทกะนะกวาดเรียบนะครับ ส่วนตัวบินผมก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ผมมีตัวกันบินที่ดีอยู่ดีหรือเปล่า <laughs> เอาแล้วไงเบลล่าเริ่มตีป้อมและเอื้อ ไม่เราจะแพ้ตอนนี้ไม่ได้ โอเคเรียบร้อยโอ้โหเลือดป้อมลดเหลือ53% เฮ้ยไม่ไม่ไม่ โหดูตัวบินสิครับตัวบินมันเป็นตัวที่กวนประสาททีมของเราได้ดีมาก นะครับถ้าตัวกันบินเราไม่โหดนะ แต่ถ้าตัวกันบินโหดก็จะสบายหน่อยนะครับ อ่ะอีกสักกี่รอบดีเล่นไปเรื่อยแล้วกันเนาะ I am a bird นะคนไทยจริงๆคนไทยจะตีไม่ตีก็ได้นะแต่ว่า ขอเลี่ยงสักหน่อยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้โรงเรียนผมปิดนะไม่ค่อยมีเวลาไปไหนเลยอยู่บ้านนะครับ ผมเรียนหนังสืออยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำงานหรอก แต่ก็มีเวลาเล่นแทบทุก ID เลยช่วงนี้เล่นออนไลน์ครับ โอ้ยตัวบินปล่อยกันมาเยอะเหลือเกินนะครับ ID นี้มันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะก็ มี Ranger เพิ่มขึ้นมีเกียร์เพิ่มขึ้น มันก็เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแต่ก็ยังคงลีกที่ประมาณเดิมก็คือเพชร1นั่นแหละ คุยตัวบินรอบนี้โหดมากเลยครับ สงสัยงานนี้คงได้พัดละอ้าว พอบอกโหดปุ๊บแตกเลยครับตัวบินตายก่อนนะครับโอ้ยเสียงมอไซค์ดังมากนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผม นะครับขออภัยด้วยนะเสียงมอไซค์มันดังไปหน่อย ก็อย่างที่บอกแหละครับ ID ผมก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะก็ มันก็แค่มีตัวแม็กเยอะขึ้น <laughs> แล้วก็มีตัวละครหลักๆเยอะขึ้นกว่าเดิม โอ้ย ตัวโหดจริงๆ โอ้ยจะแตกแล้วป้อม ผมจะยังไม่กด อมตะจนว่ากดดีกว่าอย่าประมาทอย่าประมาทกดดีกว่า โอเค วายเปิดป้อม โอ้แหลกมากเลยครับน่าจะเป็นเพราะผม เอา ใช้แอปอัดหน้าจอนะมันก็เลยแหลกมากนะปกติผมจะไม่ค่อยเล่นแล้วแหลกแบบนี้นะ พอเราใช้แอปอัดหน้าจอมันก็จะแหลกมากนะครับ เป็นที่โทรศัพท์ได้แหละนะ เสียงรถเข้าขออภัยด้วยนะพอดีบ้านผมรถผ่านไปผ่านมาค่อนข้างเยอะนะ โอเคครับผมชนะอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคลุยกันต่อโอ้โหทีมนี้โหดมาก โหดเหรอ ไม่โหดหรอก จริงๆผมไม่ค่อยชอบตีกับตัวบินหรอก แต่ว่าตัวบินมันตีได้ก็ตีนะบางทีมันตีได้มันก็ตีนะ ทีมนี้มีการนำลิงคลัชมาเล่นด้วยนะ ลิงคลัชมันโดน nerf ไปเยอะแล้วนะในยุคนี้นะ ช่วงนี้ลิงคลัชมันโดน nerf ไปเยอะนะ เจอเดี๋ยวทีมที่ตัวบินเนี่ยผมก็ต้องใช้มูลผีจีนะ แล้วก็ให้เลียว buff เพิ่ม พลังโจมตีหรือความเร็วในการโจมตีจำไม่ได้แล้ว น่าจะเป็นเพิ่มความเร็วนะ Y โอ้โหพัดอัดป้อม ไม่ได้พัดอัดป้อมหรอกแต่ว่าตัวรันโจ้ฝั่งตรงข้ามมัน ออก skill 2เลยอ่ะ ตัวบินเขาก็ถึกพอสมควรนะ เจอตัวบิน หลายๆคนกลัวไม่ชอบ ถ้าตัวการบินมันไม่ดีก็ไม่ชอบนะ คือเจอแล้วต้องเลี่ยงเอ็ดเวิร์ดบินก็น่ากลัวพอสมควรนะคนปั้น max ก็เยอะพอสมควร ID บาง ID ผมก็ปั้น max ไปด้วยนะตัวของเอ็ดเวิร์ดบินนะครับแต่ปั้นแค่ละ ultra นะไม่ได้ปั้น hyper แบบคนนี้นะ ความสามารถ hyper มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะก็แค่ ไฟนรกต่อต้านไฟนรกซึ่งเรายิงลูกไฟไปมันจะกันได้ซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆนะ ขอกดอมตะก่อนกดอมตะโอเค เข้าครับผมโอเคชนะแล้ว ถ้าผมไม่กดอมตะนี่คงแพ้ไปแล้ว <laughs> โอเคครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นเพชรหนึ่งเมื่อไหร่ก็ ขอจบคลิปไปเท่านี้เนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเล่นแค่นี้นะครับ คนไทยข้ามโอ้โหคนไทย มีแต่คนไทยทั้งนั้นเลยนะ คนไทยเต็มเลยโอ้โหทีมนี้ น่ากลัวนะครับน่ากลัวอยู่แต่ว่าเขาปั้นตัวละครมาแบบว่าเป็นแสงมืดนะ มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอะไรมากนะครับ แสงมืดมันไม่ใช่มันไม่น่ากลัวหรอกแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวหลักนะ เป็นตัวเสริมทีม นะครับมันก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่ากับตัวหลักเฮ้ยโอ้โห ตัวเมอรี่ นะครับเห็นคิงไหมครับเนี่ยคิงฝั่งผมเนี่ยโดนลำทำเย้ายวนนะเอาตายแล้ว <laughs> ยังไม่ตายครับยังไม่ตายยังไม่ตาย โดนเจมม่วงสาบต่อเลยเป็นหิน โอ้ยโชคร้ายซ้ำซ้อนนะครับ เฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้โห แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะตัวเมอรี่เนี่ยเอาจริงๆไอดีนี้มีนะผมบอกไปแล้วแต่ว่ามันก็ ไม่สุดอ่ะมันตีป้อมไม่ค่อยสุด แล้วก็ลำนำเย้ายวนมันก็ไม่ได้ป่วนอะไรมากนะ คือมันก็ป่วนแหละแบบเมื่อกี้เนี่ยสังเกตไหมมันป่วนแต่มันก็ไม่ได้สุดเหมือนแครีสนะ โอ้คิง ต้นไม้ summon ต้นไม้รัวๆเลยนะครับ sunflower ดอกทานตะวันนั่นแหละ ดอกทานตะวันนี่หน้าตาแปลกๆนะ โอ้ ค่อนข้างจะแหลกเลยทีเดียว คลิปอาจจะน่าเบื่อสักนิดนึงนะครับ คือมาให้ดูเฉยๆว่าผม เล่น PVP ยังไงนะ แหลกกันเลยทีเดียวนะครับ คือ ID เนี้ยมันขาด damage ธาตุน้ำนะ ขาด damage ธาตุน้ำจริงๆนะครับ และเสียงมอเตอร์ไซค์ก็ดังมากครับ <laughs> บ้านผมมันรถมันผ่านไปมาค่อนข้างบ่อยนะครับ โอเค โอ้ยื้อกันมันเลยครับเนี่ย ยื้อมันมากครับ บอกเลย ทีมผมมันค่อนข้างโหดนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันก็โหดไม่แพ้กัน อ้าวแหลก อ๋อลูกไฟ โอ้โห ลูกไฟพร้อมกับพายุนะครับ โอ้ย พร้อมกันขนาดนี้ นะครับ คลิปนี้อันนี้ผมบอกตามตรงนะ อาจจะไม่ค่อยดูสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะ มันก็ไม่เชิงคลิปแรกหรอก มันเป็นคลิปที่ผมทำหลังจากที่ผมไม่ได้ทำมานานมากนะครับนะ มันอาจจะมีแจ้งเตือน นะครับ ผมลืมปิดการแจ้งเตือนเนาะ เดี๋ยวผมต้องไปปรับระบบซะหน่อยนะครับ โอ้โห แจ้งเตือนกันรัวๆเลย อู้ยแหลก แหลกมากเลย แหลกสุดๆเลยครับ แหลกจริงๆ เชวนาวุธผมไม่ค่อยยิงหรอกครับ <laughs> ส่วนใหญ่เราเน้นให้ skill ของ Ranger ทำงาน ขีปนาวุธมันไม่ค่อยช่วยอะไรมากนะ มันหาว่าขีปนาวุธนี่หว่า โอเค น่าจะอีกรอบหนึ่งนะ โอ้โห คลิปยาวพอสมควรนะครับ โอ้โห ทีมนี้ ตัวละครดูไม่ค่อยโหดมาก โอ้ เสียงเข้านะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ลุยกันต่อ ไม่รู้เขามีตัวบินไม่หรือไม่มีนะ กดไปแล้ว <laughs> รีบกดนะครับ น่าจะไม่มีนะ โอ้ทีมนี้เอาจริงๆก็ มันไม่ได้โหดอะไรมากนะผมว่า ตัวละครมันยังไม่โหดมาก แล้วเขาก็เล่นพัดก่อนเลย <laughs> รีบพัดเกิน โอ้ย บลาไฟ เปิดฉากมาด้วย skill 2 เอ้ย skill 1นะครับ เวลาผมเจอทีมธาตุไฟเนี่ย ถ้าเป็นตัวละครโหดๆเลยอย่างซากุระหรือมิริมเนี่ย ผมอาจจะไม่สู้นะ เพราะ ID นี้มันเป็น ID ที่ธาตุน้ำยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มีแชมเปญครับ ถ้าใครจำได้นะ ID นี้จะมีแชมเปญ ก็อัดป้อมครับผม ไม่เป็นไร มีอาม่านะ อาม่ามีฮิลนะครับ ช่วยทีมดีมากเลยอาม่า วาย โห มันเล่น อัดป้อมขนาดนี้ โอ้โห มีเบลกับมูน เอ้ย ไม่ใช่มูน ตัวของบลาวไฟนะ ยืนกัน <laughs> ยืนได้อะครับ โอ้ย คิง ต้นไม้คิง มาจากอะไรเนี่ย มาจากอะไรสักอย่างนะ โอ้ยยื้อกันมันเลยครับ ก็มานี้เนาะสำหรับ ID หลักของผมนะ คือผมชอบเรียกว่า ID 1นะ เพราะว่าผมชอบเรียกเป็นตัวเลขมากกว่า แต่จะเรียกว่า ID หลักก็ใช่ครับ เป็น ID หลักผมเล่นมานานแล้ว ID นี้ ปั้นค่อนข้างจะสเปะสปะนะ ไม่ได้ปั้นแบบตัวที่มันแบบ top โหดๆสักเท่าไหร่ เพราะว่าสุ่มไม่ได้นะ เกลือค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็แหลกมาก <laughs> แหลกสุดๆนะครับ โอ้ย แหลกมากเลยครับ โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ เจอแบบ อะไรนิดหน่อยๆก็แหลก คือบ้านผมมอไซค์ผ่านไปผ่านมาตลอดเลยนะ เสียงดังมากนะครับ โอ้ย แหลก กระตุก แหลก <laughs> เป็นเรื่องปกติของโทรศัพท์ที่ดูไม่ค่อยสุดยอดหรือโหดสักเท่าไหร่นะ แต่ก็สามารถลงคลิปให้ทุกคนดูได้ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอ นะครับ โอ้ มันแหลกจริงๆนะ ดูแหลกมากครับ โอ้โห โอเคผม ใกล้จะจบแล้ว ถึงป้อมเขาแล้ว ใกล้จะแตกแล้ว hurry up แล้วเนี่ย โอเคผมแตกแล้ว โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ คลิปค่อนข้างจะยาวนะ 17 นาที ยาวแล้วก็อาจจะน่าเบื่อสักนิดนึง แต่ก็จบลีกที่เพชร1เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ วันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับการ อัดคลิปเกี่ยวกับ ID หลักเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ก็ช่วงนี้นะครับ Ruby ผมขอให้เก็บนะ เก็บเอาไว้นะครับ โคลาโบก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็ ผมจะไปรีวิวที่ ID 2 ต่อนะครับผม นะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ลาไปก่อนครับ